สี่สหาย ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อยู่กินกันมานานหลายปี แต่ก็ยังไม่มีลูกสักคน จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน สองสามีภรรยาก็เริ่มอายุมากขึ้น จึงได้บนบานร้องขอต่อสวรรค์ ให้ช่วยส่งลูกมาให้สักคน จนวันหนึ่ง ภรรยาได้ไปนั่งซักผ้าอยู่ที่ริมน้ำ จู่ๆก็มีผลไม้ลูกใหญ่ลอยตามน้ำมา ซึ่งมันก็คือลูกท้อยักษ์นั่นเอง เมื่อนางเห็นก็นึกอยากได้ลูกท้อนั้น จึงรีบวางผ้าในมือ แล้วแหวกว่ายลงไปเอาลูกท้อนั้นขึ้นมาจากน้ำ แล้วนำลูกท้อนั้นกลับไปที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้าน นางก็ร้องเรียกให้สามีลงมาดู พี่พี่มาดูนี่เร็ว ลูกท้ออะไรก็ไม่รู้ ลูกมันใหญ่มากเลย เมื่อสามีลงมาดูก็ตกใจ ร้องอุทานออกมา โอ้โห นี่มันลูกท้อยักษ์นี่นะ ใช่แล้วจ้ะพี่ มันใหญ่ขนาดนี้ งั้นดีเลย เย็นนี้เราจะได้นำมาทำอาหารเย็นกินกัน แต่แล้วทั้งสองก็ยังไม่ทันที่จะผ่าลูกท้อนั้นกิน มันก็เกิดมีแสงสว่างอย่างน่าอัศจรรย์ขึ้น รอบๆลูกท้อ เมื่อแสงสว่างนั้นจางลง ลูกท้อก็แยกออกมาเป็นสองซีก และสองสามีภรรยาก็ต้องประหลาดใจขึ้นไปอีก เพราะมีเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งอยู่ในลูกท้อยักษ์นั้น จากนั้นเด็กน้อยก็เปล่งเสียงร้องดัง แสดงถึงสุขภาพที่แข็งแรง ทั้งสองคนจึงเชื่อว่าสวรรค์ส่งเด็กคนนี้มาให้ ตามที่ตนได้ไปขอเอาไว้ จึงได้ตั้งชื่อให้เขาว่านำบุญ เด็กชายที่เกิดจากลูกท้อเป็นเด็กชายจากสวรรค์ ร่างกายแข็งแรง เมื่อทั้งสองคนเข้าใจแบบนั้นก็ดีใจมาก จึงได้เลี้ยงดูลูกชายด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ นำบุญเองก็เป็นเด็กดีน่ารัก เมื่อเติบโตขึ้น เขาก็เป็นเด็กขยันขันแข็ง ว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กที่มีจิตใจเมตตาและกล้าหาญ ทำให้ทั้งสองคนผัวเมียรักเขามากขึ้นทุกวัน เมื่อเด็กน้อยเติบโตจนอายุได้สิบห้าปี เขาก็เป็นหนุ่มที่มีพละกำลังมากและแข็งแรงที่สุด กว่าชายหนุ่มคนใดในหมู่บ้าน แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องร้ายขึ้นในหมู่บ้าน คือได้มีพวกยักษ์ออกมาอาละวาด ขโมยข้าวของและเสบียง แล้วก็ทำร้ายผู้คน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทั่ว ชาวบ้านทุกคนต่างก็พากันหวาดกลัว เมื่อเด็กชายนำบุญทราบเรื่องจึงตัดสินใจที่จะไปปราบยักษ์ เขาจึงได้บอกพ่อกับแม่ว่าจะขออาสาไปที่เกาะยักษ์เกาะนั้น ซึ่งเป็นที่พวกยักษ์นั้นอาศัยอยู่ ซึ่งสองสามีภรรยาก็ไม่อยากให้ลูกชายไป เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับลูก แต่ชายหนุ่มยืนยันกับพ่อแม่อย่างหนักแน่นว่า ตนเองจะไม่เป็นอะไรแน่นอน เพราะตนเป็นคนมีพละกำลังสามารถปราบยักษ์ได้ จึงบอกพ่อกับแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง พ่อแม่จึงต้องยอมให้ลูกทำตามความตั้งใจของเขา และกำชับลูกให้ระวังตัวให้มากๆ และขอให้ลูกปราบยักษ์ให้ได้ แล้วก็ด้วยความที่ห่วงใยจึงได้ทำขนมข้าวปั้นที่แสนอร่อย และได้บอกว่าขนมนี้ถ้าได้ให้สัตว์ใดกิน มันก็จะเชื่อง เชื่อฟังเราทุกอย่าง และขนมนี้ก็ยังเป็นเสบียงให้แก่ลูกระหว่างทางอีกด้วย ส่วนพ่อก็ได้มอบดาบกับเกราะให้เป็นอาวุธ หลังจากนั้นนำบุญจึงได้ออกเดินทาง และระหว่างการเดินทางนำบุญก็ได้พบกับสุนัขตัวหนึ่ง ทำท่าจะวิ่งเข้ากัด ชายหนุ่มจึงคิดหาทางออก เขาจึงนึกขึ้นได้ถึงขนมที่แม่ให้มา ว่าแล้วเขาก็หยิบข้าวปั้นให้สุนัขกิน สุนัขได้กินเข้าไป มันก็เชื่องและเชื่อฟัง ชายหนุ่มจึงบอกว่า เขากำลังเดินทางไปปราบยักษ์ เจ้าสุนัขได้ฟังจึงขอติดตามไปด้วย ว่าแล้วทั้งสองก็ได้เดินทางไปด้วยกัน เมื่อเขาเดินทางไปเรื่อยๆ นำบุญจึงได้พบกับไก่ฟ้าตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และมันก็ได้ถามเขาว่า ท่านกำลังจะไปที่ใด แล้วท่านพอจะมีของกินอะไรมาให้เรากินบ้างไหม เรายังไม่ได้กินอาหารเลย ชายหนุ่มจึงได้ตอบไปว่า เราจะเดินทางไปที่เกาะยักษ์ เพื่อจะไปปราบยักษ์ ส่วนของกินนั้นเรามีข้าวปั้นที่แสนอร่อย ซึ่งแม่ของเรานั้นทำให้เรากินระหว่างทาง เอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ ถ้าเธอยินดีไปปราบยักษ์กับเรา เราก็จะแบ่งข้าวปั้นที่แสนอร่อยนี้ให้เธอกิน เจ้าไก่ฟ้าซึ่งหิวอยู่แล้ว จึงอยากลองชิมรสชาติของข้าวปั้นว่าอร่อยจริงไหม แล้วมันก็คิดว่าการไปปราบยักษ์เพื่อช่วยเหลือผู้คนเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นไก่ฟ้าจึงขอกินข้าวปั้นหนึ่งชิ้น และได้ขอร่วมเดินทางไปกับนำบุญด้วย หลังจากนั้นทั้งสามจึงได้เดินทางร่วมกัน เมื่อมาถึงกลางป่า เขาก็ได้พบกับลิงน้อยตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น มันถามเขาว่า พวกท่านกำลังจะไปไหนน่ะ เรากำลังหิว พอจะมีอะไรให้เรากินบ้างไหม ชายหนุ่มจึงได้ตอบเจ้าลิงไปว่า พวกเขากำลังเดินทางไปปราบยักษ์ ส่วนของกินนั้นก็มีข้าวปั้น ซึ่งแม่ของเขาทำมาให้ และยังบอกเจ้าลิงอีกว่า เขายินดีให้ขนมเจ้าลิงกิน ถ้าเจ้าลิงนั้นจะไปปราบยักษ์กับพวกเขา เจ้าลิงได้ฟังดังนั้นก็นึกอยากกินข้าวปั้นบ้าง ว่าจะอร่อยจริงไหม จึงขอกินหนึ่งชิ้น แล้วมันก็ได้ร่วมเดินทางไปด้วยกัน มันเชื่อฟังนำบุญทุกอย่าง จึงได้ออกเดินทางไปที่เกาะยักษ์ เมื่อชายหนุ่มและสัตว์ทั้งสามเดินทางมาถึงทะเล นำบุญก็ได้ลงมือต่อเรือมาหนึ่งลำเพื่อเป็นพาหนะที่จะข้ามไปยังเกาะนั้นได้ เมื่อพวกเขาได้เดินทางมาถึงเกาะยักษ์แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าไปได้เลย เพราะมียักษ์มากมายและป้อมปราการที่แข็งแรงมากด้วย ไก่ฟ้าจึงขออาสาบินขึ้นไปเหนือป้อมยาม และป้อมปราการเหล่านั้น เพื่อจะไปเปิดประตู แล้วมันก็เปิดประตูได้สำเร็จ เมื่อทุกคนเดินผ่านประตูมาแล้ว พวกเขาก็พบว่าเหล่าบรรดายักษ์ทั้งหลายกำลังจัดงานฉลอง ดื่มสุรา เมาไม้จนคอพับคออ่อน เมื่อเขาเห็นแล้วว่า พวกยักษ์กำลังอ่อนแอ แถมไม่รู้ตัวว่ามีผู้บุกรุก ชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งและเพื่อนสัตว์ทั้งสามก็ตรงเข้าไปจู่โจมยักษ์ทันที พวกยักษ์ใจร้าย บังอาจสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน วันนี้พวกเจ้าต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกเจ้าได้ทำไป เมื่อนำบุญพูดจบ ก็ได้สั่งให้ไก่ฟ้า สุนัข ลิง บุกเข้าไป ไก่ฟ้าก็ได้จิกด้วยจะงอยของมัน ลิงและสุนัขก็ได้กัดต่อยด้วยเขี้ยวอันคมคม แสดงฤทธิเดชและฝีมือสู้ไม่ถอย จนเหล่ายักษ์สิ้นฤทธิ์ หนุ่มน้อยที่เติบโตและมีพลังมหาศาลจากการกินข้าวปั้นนั้น และเหล่าเพื่อนสัตว์ใจสู้ที่พร้อมใจกันด้วยความสามัคคี จึงทำให้พวกเขาเอาชนะยักษ์นั้นได้อย่างง่ายดาย ในที่สุดนำบุญก็ทำสำเร็จ หัวหน้าของพวกยักษ์ก็ยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดี เพราะพวกมันรู้ดีว่า จริงๆแล้วนำบุญยังมีพละกำลังที่เหลืออีกมากมาย ที่สามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างสบาย ด้วยเหตุนี้มันจึงพูดว่า โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถิด ต่อไปพวกเราจะไม่ไปรังแกคนอีกแล้ว พวกเราขอมอบสมบัติทั้งหมดที่เรามีให้แก่พวกท่านด้วย เมื่อพวกยักษ์ได้ให้สัญญาและมอบสมบัติทั้งหมด แล้วนำบุญและสัตว์ทั้งสามก็นำสมบัติเหล่านั้นขึ้นเรือ แล้วก็เดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน ระหว่างทางที่ล่องเรือนั้น พวกเขาก็ได้พบกับนกยักษ์ตัวหนึ่ง มีฤทธิ์มากมาย มันเห็นสมบัติบนเรือเยอะ จึงบินลงมาโฉบ เพื่อที่จะแย่งสมบัติทั้งหมดนั้นไป ทั้งนำบุญ สุนัขและลิง รวมถึงไก่ฟ้า พวกเขาไม่อยากต่อสู้หรือใช้ความรุนแรงกับนกยักษ์ตัวนี้ แต่ในเมื่อมันมีความโลภเช่นนี้ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องจัดการกับเจ้านกยักษ์ตัวนั้นเสีย หลังจากนั้นนำบุญและเพื่อนสัตว์ก็ได้ต่อสู้กับเจ้านกยักษ์ แต่แล้วมันก็ต้องพ่ายแพ้ เพราะสู้ฝีมือของนำบุญและพวกไม่ได้ เมื่อนำบุญจับนกยักษ์นั้นได้ เขาจึงเอาข้าวปั้นที่เหลืออยู่หนึ่งลูก ให้กับเจ้านกยักษ์นั้นกิน พอนกยักษ์ได้กินข้าวปั้นเข้าไป จิตใจมันก็เริ่มอ่อนโยนและเชื่องลงทันที มันจึงเชื่อฟังในสิ่งที่นำบุญได้พูด และแล้วมันจึงได้ขออาสาที่จะพาพวกเขาไปส่ง โดยการให้ทุกคนขี่หลังของมันไป และมันก็บินไปส่งยังหมู่บ้าน แทนการเดินทางตามปกติ เพราะถ้ามันบินไปส่งก็จะถึงเร็วขึ้น นำบุญและเพื่อนสัตว์ก็ตกลง และได้ขึ้นบนหลังนกยักษ์ไปยังหมู่บ้าน เมื่อพวกเขามาถึงก็ได้พบกับชาวบ้านทุกคนและพ่อแม่มายืนรอต้อนรับด้วยความดีใจ ที่ได้เห็นนำบุญกลับมาอย่างปลอดภัย ส่วนพ่อแม่ก็ได้วิ่งไปสวมกอด โอบลูกชายไว้ด้วยความดีใจและภาคภูมิใจในตัวลูกชาย ที่ได้ช่วยเหลือทุกคน จากนั้นนำบุญก็ได้แจกจ่ายสมบัติให้แก่ชาวบ้านทุกคน ชาวบ้านต่างยกย่องในความกล้าหาญของนำบุญและเพื่อนสัตว์ ต่อไปทุกคนคงได้อยู่กันอย่างมีความสุข จะไม่มีพวกยักษ์หรือสิ่งร้ายๆอย่างอื่นมารบกวนอีก และหมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่กันอย่างสงบสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องของสี่สหายก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ